สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการเปิดบันทึกตำนานก็พบกันตามเวลานัดหมายครับ ทุกวันจันทร์ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าครับ วันนี้ทีมงานของเราจะพาท่านไปกราบพระอาจารย์สายทอง เตชะธัมโม ท่านอยู่วัดป่าห้วยกุ่ม อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิครับ ท่านเป็นพระผู้ยึดมั่นในการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ท่านไม่ยึดติด ไม่ติดในความสุข จิตใจท่านมุ่งหมายเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น คือการดำรงทรงธรรมให้ถึง เรื่องราวท่านจะเป็นยังไงนั้น เรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เส้นทางชีวิตของแต่ละบุคคลนั้นย่อมเป็นไปตามกรรมที่กำหนด กรรมเป็นการกระทำที่สั่งสมมาแล้วในอดีต เสมือนเป็นเส้นทางขีดเอาไว้ให้บุคคลนั้นๆเดินไปตามเส้นทางนั้นอย่างที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อาจเป็นเหตุที่บุคคลนั้นไม่ประสงค์ที่จะให้เกิด แต่เหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไปได้ นั่นคืออยู่นอกเหนือการควบคุมของบุคคลนั้น การเรียนรู้เส้นทางชีวิตของบุคคลต่างๆ ทำให้สามารถน้อมนำมาเป็นอุทาหรณ์ให้คิดพิจารณาการกระทำของตนให้ดำเนินไปโดยวิถีแห่งความไม่ประมาท ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและส่วนรวมได้เป็นอย่างดี วิถีชีวิตของพระอาจารย์สายทองเตชะธัมโมซึ่งบ่งบอกถึงบารมีธรรมของท่านที่ได้สร้างสมมาตั้งแต่น้อยจนเติบใหญ่ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นของชีวิตก็ผิดแผกแตกต่างจากบุคคลโดยทั่วไป ชะตาชีวิตเหมือนกำหนดไว้ว่าท่านต้องเดินทางสายนี้เดินทางมาสู่สายทานแห่งธรรมะ บุคคลผู้ซึ่งเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ล้วนมีที่มาที่ไปแตกต่างกันตามภูมิกำเนิดและสภาพปัจจัยแวดล้อมต่างๆกัน แต่การที่จะครองตนอยู่ภายใต้ร่มบุญแห่งบวรพุทธศาสนาได้อย่างงดงามไม่หันเหแปรเปลี่ยนทิศทางออกนอกแนวพระพุทธบัญญัตินั้น ต้องพึงมีจิตใจมุ่งมาดที่หมายเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือการดำรงทรงธรรมให้ถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญา ครองเพศบรรพชิตดำเนินปฏิปทา ตามที่องค์พระบรมศาสดาทรงตรัสสั่งสอนเพื่อพระพุทธศาสนาจะได้รับการสืบทอดและสืบสานสายทานซึ่งธรรมะอันประเสริฐให้เกิดแก่พุทธบริษัทได้มีแนวทางประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้องถ่องแท้ผู้ที่ประพฤติได้ปฏิบัติได้เช่นนั้นย่อมควรค่าแก่การนบไหว้ น้อมนมัสการในฐานะอันเป็นที่พึ่งที่ระลึกของบุคคลทั้งหลายณหมู่บ้านคอนสำราญใต้ กิ่งอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด ในครอบครัวของนายพุทธนามสกุลคำมิสาที่มีแม่บ้านชื่อนางพานามสกุลคำมิสา มีฐานะปานกลางยึดอาชีพทำไร่ทำนาได้ให้กำเนิดเด็กชายสายทองคำมิสาเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้นโตขึ้นเด็กชายสายทองจึงได้บรรพชาเป็นสามเณรและก็ได้ลาสิกขามามีครอบครัวการดำเนินชีวิตของพระอาจารย์สายทองเตชะธัมโมจะไปในทางใดนั้น ช่วงนี้เราพักชมโฆษณากันสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดย โรงงานน้ำปลาไทยตราปลาหมึก ผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายน้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ท่านผู้ชมกำลังชมรายการเปิดบันทึกตำนาน เรื่องราวของพระอาจารย์สายทองแห่งวัดป่าห้วยกุ่มจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่นะครับ หลังจากที่พระอาจารย์สายทองท่านได้ลาสิกขาจวบจนกระทั่งอายุได้สามสิบห้าปี พระอาจารย์สายทองท่านก็เห็นควรแก่วาระ จึงได้ทำการอุปสมบทใหม่ณที่วัดหนองป่ากุงจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีท่านเจ้าคุณเลื่อนเจ้าคณะอำเภอวัดเหนือเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ และได้รับฉายาว่าเตชะธัมโม หลังจากที่ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว พระอาจารย์สายทองก็ได้ไปจำพรรษาที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร ปฏิบัติธรรมอยู่ณสำนักสงฆ์ดังกล่าวได้หนึ่งพรรษา จึงได้เดินทางมาจำพรรษาที่วัดถ้ำมโหฬารกิ่งอำเภอหนองหินจังหวัดเลย และก็ที่วัดถ้ำมโหฬารแห่งนี้พระอาจารย์ทอง ท่านก็ได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมภาวนาถึงขนาดแลกด้วยชีวิต โดยมีหลวงปู่อินซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศรีมหาวีโร แห่งวัดป่ากุงจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นผู้อบรมในด้านแนวทางการปฏิบัติโดยภาวนาเดินจงกรม อดนอน อดอาหาร ฉันแต่น้ำอย่างเดียว เพื่อประหารกิเลสให้อยู่ โดยถือปฏิบัติ เก้าวัน เก้าคืน จนการปฏิบัติธรรมภาวนาของท่านก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุผลซึ่งท่านก็ได้เล่าว่า ท่านได้เสียเวลาไปตามกระแสกรรม ท่านมาบวชเมื่ออายุมากแล้ว จึงต้องรีบเร่งปฏิบัติบำเพ็ญตนภาวนาธรรมอย่างหนัก หลังจากที่พระอาจารย์สายทองเตชะธัมโมได้พิจารณาวิปัสสนาญาณจนหมดความสงสัยในร่างกายของท่าน การพิจารณาในด้านจิต ธรรมะเพื่อการทำลายโมหะ ให้พินาศสาบสูญไปจากจิต จนเกิดปัญญาอิ่มในธรรมะที่ได้พิจารณาและในพรรษาต่อมาพระอาจารย์สายทอง ก็ภาวนาเดินจงกรมเหมือนครั้งที่แล้วโดยขึ้นลงบนเขาวัดถ้ำมโหฬารยึดถือปฏิบัติเหมือนครั้งที่แล้วห้าวันสิบห้าคืน และในการปฏิบัติครั้งที่ผ่านมา พระอาจารย์สายทองท่านได้บรรลุเจริญจิตธรรมและด้วยปัญญาอันรู้แจ้งเห็นจริงในวัฏสงสารพิจารณาธรรมอริยสัจสี่จนจิตมีความมั่นใจในผลของการปฏิบัติธรรมภาวนาในครั้งที่แล้วเป็นอย่างยิ่ง จิตพบกระแสแดนอุดมธรรมนิตนิรันดร์ด้วยความวิริยะอุตสาหะภาคเพียรในการฟาดฟันประหัตประหารเพื่อเอาชนะกิเลสและในพรรษาต่อมาท่านจึงยึดถือการปฏิบัติธรรมะอย่างหนักหน่วง เดินเจริญภาวนาจงกรมฉันแต่น้ำอดนอนอดอาหารเดินหมุนเวียนไปมาภายในวัดถ้ำมโหฬารเป็นเวลาถึงสี่สิบห้าวัน และการเดินภาวนาจงกรมในครั้งนี้ ท่านมุมานะเป็นอย่างยิ่งและมากกว่าครั้งที่แล้วแล้วมาจนได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาว่าท่านนั้นได้เสียสติไปแล้ว ท่านก็ไม่ได้สนใจหวังเพียงเพื่อความสำเร็จให้ถึงซึ่งนิพพานแบบเอาชีวิตเข้าแลก ท่านผู้ชมครับพระอาจารย์สายทองท่านจะถือปฏิบัติแบบใดต่อไปในช่วงนี้เราพักชมโฆษณาสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยไชน่าทาวน์คอนโด ถนนรามอินทราซอย แปด ผ่อนคุ้มกว่าเช่า เข้าอยู่ได้ทันที
และในพรรษาต่อมาท่านพระอาจารย์สายทองก็ได้กราบลาพระอาจารย์อินทร์ผู้เป็นอาจารย์จากถ้ำมโหฬารจังหวัดเลยเดินธุดงค์มายังวัดพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม พำนักบำเพ็ญภาวนาอยู่ได้หนึ่งพรรษา จึงได้ออกธุดงค์ต่อไปยังภูลังกาจังหวัดนครพนม และที่นี่พระอาจารย์สายทองก็ได้ถือปฏิบัติเดินจงกรมภาวนาเช่นเดิม เพราะสถานที่อำนวยให้ ครั้นออกพรรษาพระอาจารย์สายทองก็ได้ออกธุดงค์เดินทางย้อนกลับมาจำพรรษาณสำนักสงฆ์อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร อีกครั้งหนึ่ง โดยจำพรรษาลำพังเพียงรูปเดียวใช้เวลาบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่หนึ่งพรรษาครั้นออกพรรษาแล้วท่านก็ได้เดินธุดงค์ไปทางภาคใต้แล้วก็ย้อนเดินธุดงค์มายังภาคอีสานซึ่งท่านอยากจะขึ้นไปทางเขื่อนจุฬาภรณ์ ครั้นเดินธุดงค์มาถึงอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยค่ารถก็ไม่มี พระอาจารย์สายทองจึงได้แวะเข้าไปยังวัดเลยหลงเพื่อหาอาจารย์มหาวิเชียรและอาจารย์นิพนธ์เพื่อขอค่ารถ หลังจากนั้นท่านจึงได้เดินทางต่อจากจังหวัดเลยมายังอำเภอชุมแพเนื่องจากว่ารถสุดระยะทางที่ตลาดลุยลายอำเภอคอนสาร พระอาจารย์สายทองจึงได้เดินทางไปทางเขื่อนจุฬาภรณ์ และก็ได้จำพรรษาที่วัดป่าในละแวกนั้นพระอาจารย์สายทองจำพรรษาอยู่หนึ่งพรรษา จึงคิดอยากจะมาอยู่ที่บ้านห้วยกุ่ม ท่านจึงได้เดินธุดงค์มาถึงจึงได้ปักกลดบำเพ็ญภาวนาอยู่บนเขาแล้วก็ได้จัดตั้งสำนักสงฆ์ที่นั่น พระอาจารย์สายทองเล่าว่าในปีนั้นประมาณปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อยู่จำพรรษาจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทางกรมป่าไม้ก็ได้มาทำการไล่ที่ไม่ให้มีสำนักสงฆ์ในเขตป่าสงวนท่านก็มาครุ่นคิดว่า ในย่านนี้จะมีวัดเก่าๆอยู่ที่ไหนบ้างก็เผอิญมีเฒ่าแก่เปียก นำเงินมาถวาย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทท่านจึงได้นำเงินส่วนนั้นเป็นค่าใช้จ่ายในการขนย้ายสิ่งก่อสร้างบนสำนักสงฆ์ที่บนเขามายังวัดป่าห้วยกุ่ม ซึ่งก็มีสภาพเป็นวัดร้าง ไม่มีพระอยู่เลยศาลาก็ไม่มี พระอาจารย์สายทองจึงได้เริ่มสร้างศาลาอเนกประสงค์ขึ้น จากวัดที่รกร้าง บัดนี้วัดป่าห้วยกุ่มก็เริ่มเจริญขึ้นด้วยบรรดาศรัทธาของญาติโยมที่ได้เห็นวัตรปฏิบัติและปฏิปทาของพระอาจารย์สายทอง ต่างก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา บรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจึงได้ร่วมสละกำลังแรงใจแรงกายร่วมบุญกับท่านช่วยพัฒนาจากสถานที่รกร้างว่างเปล่ามาเป็นวัดที่เจริญสวยงามดังที่เห็นอยู่เช่นปัจจุบันนี้ ตลอดเวลาพระอาจารย์สายทอง ท่านมักจะอบรมสั่งสอนศรัทธาชาวบ้านให้รู้จักศีลธรรมกรรมฐานทางจิตทางใจถือพุทโธธัมโมสังโฆเพื่อเป็นคติเตือนใจให้สงบนิ่งไม่วอกแวกไปทางอื่นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ณโอกาสนี้ ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านโปรดรับคำพรอันประเสริฐจากพระอาจารย์สายทองเตชะธัมโมวัดป่าห้วยกุ่มอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิโดยพร้อมเพรียงกัน
ยะถาวาริวหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสะมิจตุสัพเพปูเรนตุสังคปา จันโทปนะระโสยะถามณีโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตะรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีริสนิจังวุตตาปจายิโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง
ครับท่านผู้ชมครับ นั่นคือพรอันประเสริฐที่ท่านพระอาจารย์สายทอง เตชะธัมโม แห่งวัดป่าห้วยกุ่ม อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ มอบเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานอยู่ในขณะนี้ทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับ ทุกวันจันทร์ท่านมีนัดกับรายการเปิดบันทึกตำนาน เวลาบ่ายสามโมงครึ่งทางททบห้าแห่งนี้ วันนี้ผมวิชิตปิยกุลวัฒน์และทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ